คือสำหรับแนวคิดในปีนี้นะครับ เราได้กำหนดแนวคิดใหม่ขึ้นมาคือ Her Story ครับ ถ้าถามว่า Her Story นี่มายังไง Her Story นี่ก็มาจากกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยว ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกท่องเที่ยวแล้วมี การใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ เราก็เลยนำแนวคิดตัวนี้มาเป็นแนวคิดในการจัดงาน เพื่อที่จะดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวผู้หญิงเนี่ยเข้ามาเที่ยวกับงานของเรา และสอดคล้องกับแนวคิดของจังหวัดอุบลราชธานีก็คือว่า Lady Destination นะครับ โดยเรานำแนวคิดตรงนี้ มานำเสนอผ่านศิลปินจากประเทศต่างๆ ว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยถ้าเขาได้แนวคิดตรงนี้ไปเนี่ยเขาจะนำเสนอชิ้นงานแต่ละชิ้นงานในแนวคิดของแต่ละคนออกมาในหน้าตาและรูปแบบยังไงนะครับ ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่อุบลก็ดีหรือว่าจังหวัดต่างๆ หรือ พื้นที่ใกล้เคียงก็ดีหรือจากกรุงเทพก็ดีนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ งานเริ่มแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า จนถึงวันที่ สิบเจ็ด และตัวการโชว์งานตรงนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งจะเป็นการโชว์ผลงานของศิลปินแต่ละคนนะครับ ผ่านแสงเสียงในในหัวข้อของ Candle of Music นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีกิจกรรมในเรื่องของ Installation Art ก็ดีหรือ Creative Art ก็ดีนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเยือนชุมชนคนทำเทียนก็ดีนะครับ ซึ่งหนึ่งปีจะมีเปิดให้เข้าไปชมไปดูวิธีการทำงานวิธีสร้างงานของศิลปินแต่ละคนหนึ่งครั้งนะครับ ยังไงผมขอเชิญชวนนะครับ ให้มาเที่ยวงานในช่วงนี้นะครับ